สวัสดีครับ วันนี้มีงานตัวใหม่เข้ามาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นงานแบรนด์ SeventyFourDenim ครับ ตัวนี้เป็นงานป้ายหนังแท้นะครับ ตัวป้ายเป็นงานป้ายหนังแท้หนังวัวฟอกฝาดครับ ป้ายตัวนี้หนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลครับ สอดเข็มขัดด้านหลังนะครับ ตัวงานเย็บทางแบรนด์เดินด้าย สาม เส้นครับนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นงานปักรูปสายฟ้า ย้ำกระเป๋าครับ เพิ่มความแน่นหนา ตัวนี้ชื่อรุ่น Indigo X Black ครับ ด้านนอกเป็นงานสี Indigo นะครับ ด้านในจะเป็นงาน Black ครับดำครับ Indigo X Black แบบนี้เลย นี่ครับ ตัวนี้ผ้า สิบห้า ออนครับตัวนี้นะครับ มีกระบอกเล็กมาก่อนนะครับ กระบอกตรงน่าจะเข้าปลายเดือนครับนะฮะ กระเป๋าเล็กเป็นงานโชริมครับรีเวทครับ เป็นงานทองแดงครับนะครับ ต่อด้วยกระดุมครับ โดนัทครับ ปั๊มช่อมะกอกทองแดงรมดำเนี่ยครับ เป็นงานผ้าดิบนะครับ สิบห้า ออน มีกระบอกเล็กเข้ามาก่อนนะครับ Indigo X Black แบบนี้เลยนะครับ ด้านในนะครับกระเป๋าผ้าแคนวาสครับ สกรีนนะครับของทางแบรนด์ SeventyFourDenim ครับ เป๊กหมุดเป็นงานทองเหลืองทองแดงนะครับ อย่างที่เห็นเลย สินค้าทางร้านตรงปกนะครับ รายละเอียดอ่าอันนี้รายละเอียดงานเย็บนะครับ Indigo X Black ตัวนี้เป็นงานริมแดงนะครับ ตัวนี้เป็นงานริมแดง ราคาเริ่มต้นนะฮะไซส์เล็ก เจ็ดร้อยห้าสิบ ไซส์ใหญ่อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง แปดร้อยห้าสิบ ครับ กระบอกเล็กก่อนนะฮะ กระบอกตรงรอหน่อยครับ สิ้นเดือนเจอกันเข้ามาอีกประมาณ ห้าร้อย ตัวนะครับ กระบอกเล็กกระบอกตรงอย่างละห้าร้อย ตัวนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ทักได้เลยนะครับ ของได้มามีแค่นี้นะครับ ใช้เวลาตัดนานมากช่วงนี้ งานจะช้าหน่อยนะครับ มาครับ สนใจทักมา เย็นนี้เจอกันครับ ขอบคุณครับ